เด็กๆนะคะ
เบอร์
วันนี้ก่อนที่จะเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เดี๋ยวครูทรายพาเล่นเกมสัก3ตาก่อน กติกาก็คือครูทรายจะเปิดแผ่นป้ายนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยทายภาพหลังแผ่นป้ายนะคะ ว่าภาพที่ครูทรายซ่อนไว้เนี่ยเป็นภาพอะไร ถ้าทายถูกก็จะมีคะแนนให้จ้า
ครูทรายคะหนูมองไม่เห็นนะครู
ครูตายอีกอะครูตาย
หนูเห็น
เห็นไหมเห็นที่แชร์ไหมอ่ะ
เห็นค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นนะ
ครูตายอีกอะ
ไม่เห็นนะครู
มีใครมองไม่เห็นบ้าง
หนูเดี๋ยวหนูออกแล้วเข้าใหม่ได้ไหมอ่ะ
ได้ อ่ะคนไม่เห็นออกแล้วเข้าใหม่นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ กติกาที่จะเล่นนะคะ ให้แจ้งชื่อตัวเองก่อนตอบ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสายไหม แล้วก็พูดชื่อตัวเองออกมา แล้วก็ตอบเอาคำตอบออกมา ฟอยทีนี้เห็นยังลูกฟอย
เห็นแล้วค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนนะคะ เอาเบอร์อะไรดีเอาเบอร์อะไรดี
เอาเบอร์1ก่อนก็ได้ค่ะครู
อืมเบอร์แปดแปดเบอร์แปดเบอร์แปด
เบอร์แปด
เดี๋ยวนะอ่ะหนึ่ง
เอา8 ก็ได้8
หนึ่งกับแปดเอารูปอะไร
แปด
โอ้รู้แล้ว
เออเดี๋ยว
หนูว่าต้มยำกุ้ง
ไม่ใช่ต้มยำกุ้ง
ต้ม
ต้มยำกุ้ง
ยัง
จืด
น้ำไม่ได้สีดำ
ไม่ใช่
ต้มจืด
ยังไม่ใช่แจ้งชื่อ
ต้มจืด
แจ้งชื่อก่อนตอบ แจ้งชื่อก่อนตอบ
กูเปิดเลข9ได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
เลขเก้า
เปิดได้เปิดเพิ่มได้อ่ะเบอร์ไหน
เปิดเลข 9
เอาเบอร์9
เอาเบอร์
เลข
ก็ได้ค่ะ
9 ค่ะเบอร์9
เก้า
อ่ะเบอร์9
อ๋อ <laughs> อะไรนี่
ไปนี่ฮะ
ต้มจืดกุ้งใช่ไหมคะครู
ยังไม่ใช่ต้มจืด
แกงฟักกุ้ง
แกงฟัก แกงฟักกุ้งเหรอครู
ยัง ยังไม่ใช่
อะไรวะ
แกงกะทิกุ้ง
กู ขอเปิดเบอร์สอง
เบอร์ 7ได้ไหมคะครู
เบอร์อะไรอีก เบอร์เจ็ดเบอร์
เบอร์ 7
เออเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดกับเบอร์
เจ็ด
เบอร์7ค่ะ
เจ็ดกุ้งต้ม
อะไรอ่ะ
ครูหนูว่า
ต้มเล็ก
แกงส้มเหรอคะครู
ยังไม่ใช่
แกงเจ
เปิดเพิ่ม ยังไม่ใช่แกงเจ อ่ะเปิดเพิ่มอ่ะเบอร์อะไร
อะไร
เอาเบอร์
เอาเบอร์
แกง
3
3 ก็ได้ค่ะ
อะไร
เบอร์สาม
ครูแกงเลียงแกงเลียง
แกงอะไร
ครูแกงเลียงแกงเลียง
ฮะ ใครตอบใครตอบ ใครตอบ
หนูกอยค่ะ
ฟอยอ่ะฟอยได้หนึ่งคะแนน เดี๋ยวนี้จากเนี้ยเวลา จะตอบนะ เวลาจะตอบแจ้งชื่อตัวเองก่อนนะคะ เช่น ฟอยแกงเลียงค่ะ อย่างเงี้ยนะคะอ่ะเราไปต่อ
ยกมือยกมือด้วยยกมือ
เราไปต่อ
ครูใช่แกงเลียงไหมคะ
ใช่แกงเลียงถูกต้องอ่ะลืมเฉลยเดี๋ยวเฉลยก่อน
เหรอ
เมื่อกี้คือแกงเลียง
เออ
นะคะ โอเค
เรียงเหรอแกนแบบ
อ่ะไปต่อไปต่อ
ครูเห็นน้ำแล้วก็แกงเลียงเลย
ไปต่อเบอร์ไหนเบอร์ไหน
เอาเบอร์ 8
เบอร์ 8
แปดค่ะ
ค่ะ
ค่ะเบอร์
8
เบอร์แปดเบอร์แปด
ครูหนูรู้ ครูขาหนูรู้ค่ะ
เขายกมือ
ฟอยค่ะ
ว่ามา
ก่อนเขายกมือก่อน
ส้มค่ะ
แจ้งชื่อก่อนอันนู้นเอ้ย
ฟอยแกงส้มค่ะ
บอยแกงส้มยังไม่ถูกค่ะ
ขอเปิดเบอร์ค่ะ
ครูขา
ขอเปิดเพิ่มค่ะ
เพราะ
เปิดเพิ่ม
เอย
เบอร์9อ่ะ
เอย
เอ้ยแล้วไง
เอยค่ะ
ไอ
อ๋อแกงพะแนงฟอยค่ะ
หนู
ฟอยแกงพะแนง
หนู
ฟอยแกง
ค่ะ
เอาฟอยได้อีกแล้วฟอยได้อีกหนึ่ง
พะแนง
เขาขอ
คะแนน
โอ
ก่อน้
ฟอยได้หนึ่งคะแนนคะแนน
เอยค่ะ
แหวง ที่ตอบแล้ว
อ่ะให้เพื่อนตอบและ ให้เพื่อนตอบบ้าง
แย่
อ้าว
เปิดเบอร์ 8ค่ะ
จริงอ่ะ
เบอร์8
โอ้รู้แล้ว ให้เพื่อนตอบดีกว่า ง่ายมาก
อ่ะเบอร์เจ็ดคือ
เบอร์7
เปิดเบอร์7อีก
ครูหนูรู้ให้หนูตอบไหมเอ้ย
เฮ้ย ไอ อ๋อไม่ต้องคอมแบก
เอาไหม
เปิดไมค์ดิ
เกินมั่งปี
นาพรเปิดไมค์
อิสลามกินอ่ะ
ไม่ได้
ครูขามิวแกงมัสมั่นแกงมัสมั่น
ถูกต้องถูกต้อง
เออ ถูกต้อง มิวถูกต้อง หนูรู้แล้วแต่เพิ่ง
เมื่อกี้ไม่ได้เปิด
มา
บอก
ไมค์อ่ะไม่ยอมเปิดไมค์
ครูหนูรู้แต่ให้เพื่อนตอบบ้าง
มัส มัน ค่ะ
มัสมั่นไก่ใช่ไหมคะครู
คือมีอีกเหรอ
ใช่ มัสมั่นไก่
สมันกลางอะไร
อ่ะอันสุดท้ายนะก่อนเข้าบทเรียนละอันสุดท้าย
หนูว่าแล้ว
เบอร์อะไร
เป็นสิ่งที่เขาชอบ
ครูเบอร์ 8เหมือนเดิมค่ะ
แปดเหมือนเดิม
เบอร์8
อ๋อครูหนูฟอยค่ะฟอยค่ะ
เอ้ย กูหนูแกงเทว
ค่ะ ฟอยค่ะ
แกงเขียวหวานค่ะ
เออแกงเขียวหวานค่ะเออแกงเขียวหวาน
ฟอยค่ะ
อ่ะเขียวหวานใครตอบใครตอบ
มิวแกงเขียว คุณครู
ฟอยค่ะ
หนู
ฟอย
อ่ะให้เอ่ย
เขียวหวานค่ะ
ฟอย
เอ่ยค่ะ
เอยนิวโอเค
เอา
พอก่อน
หนูด้วยนะครู
พอก่อนสายไหมสายไหมไม่ทันดูหรอเนี่ย
อ่ะครูหนูเปิดหนู้ก็ตอบเลยอะครูแสดง
โอ
ตอบตอบ
เห็นหนูช้าแน่เลย
ตอบว่าอะไร
เมื่อกี้
ว่าแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
เอาอ่ะให้สายไหมอีกคนหนึ่งอ่ะสายไหม อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวผู้ชาย
เล่นอะไรกันอยู่ล่ะคะ
stop share แล้วเดี๋ยวเข้าบทเรียนนะคะอ้าว นาตาลีมาไม่ทันเล่นเกมไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวก่อนที่จะเลิกอาจจะให้เล่นเกมนะคะเดี๋ยวครูทราย stop share นี้ก่อนนะคะ ครูทรายแชร์หน้าใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำกริยา คำกริยาชั้นป .6 นะครูทรายลืมเปลี่ยน ชั้นป .6 คำกริยานะคะเพราะเมื่อกี้ครูทรายสอนป .5 ไปเนื้อหาอีกเรื่องหนึ่งนะสีฟ้าอันนี้แผ่นสีเขียวของป .6 โอเคเอาเมาส์ครูทรายไปไหนแล้วนี่ วันนี้นะคะเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำกริยานะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะคำกริยาเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กๆเอยละกันเอาเอยอ่านสิลูกอนาคตของชาติเด็กในวันนี้
เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เด็กๆทุกคนจึงควรขยันหมั่นเพียรในการศึกษา เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ดีและ เป็นศิษย์ดีและเก่งของครูและ
รออาศัยไหมต่อลูก
คนที่สุด
ไหมต่อและสำคัญที่สุด
และสำคัญที่สุดคือเป็นคนดีของสังคมในอนาคต โดยรู้จักทำประโยชน์ต่อสังคมรอบข้าง เพื่อมีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
โอเคค่ะสิ่งที่เราได้อ่านนี้นะคะมีคำกริยาคือคำที่เราเน้นครูทรายเน้นเป็นสีชมพูพวกนี้คือคำว่าคือขยันหมั่นเพียร
คือขยันหมั่นเพียร
เป็น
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 ดี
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 เก่ง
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 รู้จักทำ
เป็นรู้จักทำ
อยากทำ
ม
แล้วก็
ี
มี
พัฒนาและ
พัฒนา
เจริญ
คำว่า
พัฒนา
เจร
เจริญินะคะเดี๋ยวเรามาแยกกันเจริญขยันหมั่นเพียรเนี่ยเป็นคำกริยาอกรรมนะคะอกรรมต่อมาคำว่ารู้จักทำพัฒนาเป็นคำกริยาสกรรม
ญ
คำว่าคือเป็นมีเป็นคำกริยาที่ต้องเติมเต็ม
เติมเติมเติม
คำว่าดีคำว่าเก่งคือคำกริยาคุณศัพท์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละชนิดดูยังไงสังเกตยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมก่อนนะคำกริยาคือคำที่แสดงอาการสภาพหรือการกระทำของคำนามและคำสรรพนามซึ่งเป็นประธานของประโยคนะคะคำกริยาที่เราควรรู้จักเนี่ยมี4ชนิด1เลยคำกริยาอกรรม2คำกริยาสกรรม3คำกริยาต้องเติมเต็มและ4คำกริยาคุณศัพท์เดี๋ยวเรามาดูคำกริยาอกรรมก่อนนะคะคำกริยาอกรรมอ่านว่ากริยาอกรรมเป็นคำอกรรมก็คือไม่ต้องมีกรรมอะค่ะเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมเช่นนอนหลับนั่งสนุกป่วยเงียบเหงายกตัวอย่างคำดวงอาทิตย์ขึ้นไม่ต้องบอกว่าขึ้นที่ไหนขึ้นอะไรเป็นคำกริยาที่ไม่มีกรรมนั่นเองนะคะเราเรียกว่าคำกริยาอกรรม ทบทวนนะถ้าไม่มีกรรมเราเรียกว่าคำกริยาอะไรคะ
เรือ
อกรรม
อกรรมใช่ถ้าไม่มีกรรมเราเรียกว่าคำกริยาอกรรมคือคำกริยาที่ไม่มีกรรมนะคะ ดูตัวอย่างต้นกล้านอนหลับต้นกล้านอนหลับเฉยๆต้นกล้าคือประธานของประโยคถูกไหมคะ นอนหลับ
ใช่ค่ะ
ใช่
คือกริยากริยาแบบนี้เราแยกเป็นกริยาอากรรม คือกริยาที่แจ้งว่านอนหลับเฉยๆเราคนฟังก็ฟังรู้เรื่องแล้วนะคะ ไม่ต้องมีกรรมก็ได้ เพราะฉะนั้นกริยาที่ไม่มีกรรมเราเรียกว่ากริยาอกรรมนะคะคำต่อมาประโยคต่อมาค่ะ นักเรียนสนุกที่ได้ทำโครงงานนะคะคำว่าสนุกเนี่ยค่ะ ก็เป็นกริยาอากรรมเหมือนกันนะคะ เช่น น้องเล่นกันสนุกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกริยาอากรรมเหมือนกันนะคะ ต่อมาเรามาดูคำกริยาสกรรมนะคะ อ่านว่ากริยาสกรรม เป็นคำกริยาที่จำเป็นเลยจะต้องมีกรรมตามหลัง เช่น ตัก เตะ
อะ
ขายขับ
เตะ
ใส่ สลัก แกะสลัก ยกตัวอย่างเช่น
จะ
ตั้มตักน้ำในโอ่งนะคะ ตั้มตักน้ำในโอ่ง ตั้มเป็นอะไรลูก ตั้มเป็นอะไร
ต้อง
เป็น
เป็น ประธาน
ประธานตัก
เป็น เป็น
เป็นอะไร
เป็นคำกริยา
กิริยา
กริยานะคะ แล้วน้ำเป็นอะไร
ค
เป็นกรรม
น้ำ
น้ำเป็นกรรมและในโอ่งล่ะ
เป็นกรรม
ในโอ่งคืออะไร
ในงง
ขยาย
ในโอ่งเป็น
ำจะ
ใคร
คำขยาย
กลับ
กรรมหรือเปล่า
ขยะ
ใช่ ขยายกรรมนะคะ
ขยายคำ
ขยายกรรมนั่นเอง ตั้มเป็นประธาน ตักเป็นกริยา น้ำเป็นกรรม และคำว่าในโอ่งคือขยายกรรมนั่นเองว่าน้ำมันอยู่ในไหนขยายความให้ชัดเจนขึ้นว่ามันอยู่ในโอ่งนะคะ
เป็นกรรม
ดูต่อค่ะ ตัวอย่าง นุชแกะสลักแตงโม คำว่าแกะสลักนะคะ เป็นกริยานะคะ กริยาที่จะต้องเติมกรรม คือกริยาสกรรม ทบทวนนะ ถ้าอกรรม อกรรมคือเติมหรือไม่เติมกรรม อกรรม อกรรม
อกรรมคือ
เติมหรือไม่เติม
ไม่เติมค่ะ
ไม่เติม อกรรมไม่เติม แต่ถ้าสกรรมต้องเป็นยังไงคะ
ต้องเติมคำข้างหลัง
ใช่ใช่ ถ้าสกรรมนี่ต้องเติมกรรมนะ แต่ถ้าอกรรมไม่ต้องเติมกรรมนะคะ นุชแกะสลักแตงโม เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นคำกริยาแบบอกรรมหรือสกรรม ประโยคนี้นุชแกะสลักแตงโมเป็นประโยคที่มีคำกริยาแบบอกรรมหรือแบบสกรรม
อ่า สกรรมค่ะ
กลัม
สกรรมถูกต้อง
กรรม
เพราะว่าเขาแกะสลักใคร แกะสลัก
สลัด
แกะสลัก
แตงโม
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 นะคะ ใครเป็นกรรม ใครเป็นกรรม
นุชเอ้ยไม่ใช่แตงโม
กลัมนุช แต่ง
แตงโมเป็นกรรม แตงโมเป็นกรรมนะคะอนุชเป็นอะไรลูก
นุชเป็น
นุชประธาน
นุชเป็นประธาน
เป็นประธาน
ประธาน
ต่อมา น้องเตะฟุตบอล น้องเตะฟุตบอล น้องเป็นอะไร
น้อง
น้องเป็น
น้องเป็น
เป็น
ประธาน
ประธาน
น้องเป็นประธาน เตะเป็นอะไร
เจเป็น
เตะ
เป็น
เตะเป็นกรรม
อีก
คำกริยาสกรรม
กิริยา
คำกริยานะ
กรรม
กริยาสกรรม
คะคำกริยาสกรรม และฟุตบอลคือเป็น
กรรม
กรรม เพราะฉะนั้นประโยคนี้คือคำกริยาแบบไหนจ๊ะ
เอ้ย ไม่ใช่
คำกริยาสกรรมค่ะ
ประโยคนี้น้องเด็ก โอเคนะคะทีนี้ ทบทวนนะกริยาอกรรมคือคำที่ไม่ต้องมีกรรมเช่นต้นกล้านอนหลับ ดวงอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ยอกรรมคือไม่ต้องมีกรรมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นคำกริยาสกรรมนะคะคำกริยาสกรรมคือคำที่ต้องมีกรรมเช่นนุชแกะสลักแตงโมเนี่ยนุชเป็นประธานแกะสลักเป็นกริยาและกรรมคือแตงโมนะคะทีนี้เรามาดูต่อค่ะคำกริยาที่จะต้องเติมเต็มนะคะคำกริยาที่ต้องเติมเต็มเนี่ยเป็นคำกริยาที่ไม่มีเนื้อความในตัวเองจะเป็นกริยาของประธานตามลำพังไม่ได้นะคะต้องมีคำนามหรือคำบุรุษสรรพนามตามหลังแต่ส่วนที่เติมเต็มตามหลังเนี่ยเราไม่ถือว่าเป็นกรรมยกเช่นคำว่าเป็นเหมือนคล้ายเท่าคือมีเกิดปรากฏคำพวกนี้เป็นกริยาที่จะต้องเติมเต็มทั้งหมดนะคะต้องมีคือหลังจากใส่คำพวกนี้ไปแล้วต้องมีประโยคต่อท้ายนะคะคือจะต้องเติมเต็มมันเข้าไปดูเรามาดูนะคะตัวอย่างคุณน้าเป็นพยาบาล
เป็นพยาบาล
นะคะ คุณน้าเป็นอะไร
คุณนะเป็น ไม่ใช่กิ
คุณน้าเป็นพยาบาล อธิบายประโยคมาหน่อยใครเป็นประธาน
คุณน้าค่ะ
นะ
น้าเป็นประธานคำว่าเป็นเป็นอะไรคำว่าเป็น
น้าค่ะน้าเป็นประธาน
เป็นคำกริยาต้องเติมเต็ม
เยี่ยมคำกริยาต้องเติมนะและคำว่าพยาบาลล่ะคะ
เป็น
พยาบาล
กรรมค่ะ
ขยายใครขยายใคร
ใช่ ขยาย ขยายกรรมเอ๊ะเดี๋ยวขยายประธานค่ะ
ขยายใคร ขยายใครขยายใคร
ขยายประธาน
นะคะเพราะว่าคุณน้าเนี่ยเป็นพยาบาลก็คือคำว่าเป็นเนี่ยเป็นกริยาที่จะต้องเติมเต็มนั่นเองเนื่องจากต้องมีคำว่าพยาบาลมาขยายนะคะขยายคำว่าคุณน้าต่อมาทาราเหมือนพ่อทาราเหมือนพ่อเขาชอบเล่นเทนนิสคำว่าเหมือนเนี่ยก็คือเป็นกริยาที่ต้องเติมเต็มทาราเหมือนพ่อนะคะเหมือนพ่อตรงไหนล่ะเพราะว่าเขาชอบเล่นเทนนิส
อะไรเหมือนพ่อ
เทนนิส
ใช่ต่อมาค่ะครอบครัวมีความเข้าใจเพราะทุกคนพูดคุยกันคำว่ามีตรงนี้เป็นคำกริยาที่ต้องเติมเต็มว่ามีอะไรล่ะมีความเข้าใจ
มองไม่เห็น
เข้าใจ
นะคะมีความเข้าใจนั่นเองนี่คือกริยาที่ต้องเติมเต็มทวนนะคะกริยาที่ต้องเติมเต็มคือคำว่าเป็นเหมือน
เหมือนค่ะ
คล้าย
คอย
เท่า
เท่าคือ
คือ มีเกิด
มี
ปรากฏ
เกิดปรากฏ
กด
ใช่ทบทวนนะคะอกรรมคือมีกรรมหรือไม่มีกรรม คำกริยาอกรรมมีกรรมหรือไม่มีกรรม
เอา คำกริยาอกรรมไม่มี
ไม่มีกรรม
มีกรรม
กรรมค่ะ
และคำกริยาสกรรมมีกรรมหรือไม่มีกรรม
มีกรรมค่ะ
มีกรรมค่ะ
มีกรรมและคำกริยาที่ต้องเติมเต็มก็เช่นคำที่ครูทรายนี่เน้นสีแดงไว้นะคะ ทีนี้เราดูต่อค่ะ เราไปต่อ คำกริยาต่อไปคือคำกริยาคุณศัพท์คำกริยาคุณศัพท์เป็นคำกริยาที่แสดงสมบัติหรือแสดงภาพของคำนามหรือคำบุรุษสรรพนามซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคโดยไม่ต้องมีกรรมตามหลังเช่นฉลาดสวยเก่งดีเชี่ยวชาญสวยงามคำพวกนี้ไม่ต้องมีกรรมตามหลังยกตัวอย่างเช่น
ไอพี่นนท์
นักเรียนฉลาดเพราะตั้งใจเรียนนะคะ นักเรียนฉลาดเพราะตั้งใจเรียนไม่ต้องมีกรรมตามหลังนี่คือเป็นคำกริยาคุณศัพท์ใช้แสดงสมบัติหรือแสดงให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะดูต่อมาค่ะพวกเขาเชี่ยวชาญการทำนานะ
เอาน้ำ
คะ เชี่ยวชาญการทำนาต่อมาแหล่งท่องเที่ยวสวยงามมักมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเด็กๆจะเห็นคำสีเหลืองที่คุณครูเน้นไม่ว่าจะเป็นคำว่าเชี่ยวชาญฉลาดเมื่อกี้หรือคำว่าสวยงามคำพวกนี้เป็นคำกริยาคุณศัพท์ทั้งหมดนะคะ
เรือคุณศัพท์
ทบทวนนะทบทวนคำกริยาแบ่งเป็นกริยาอกรรมคือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมเติมหลังนะคะ
เรื่อง กรรมตาม
คำกริยาสกรรมคือคำกริยาที่ต้องมีกรรมเติมหลัง
กริยา กรรม
ต่อมาคำกริยาที่ต้องเติมเต็มนะคะคือเป็นอะไรพวกนี้คือคำกริยาที่ใช้คนเดียวไม่ได้ต้องมีคำนามหรือบุรุษสรรพนามตามหลังมานะคะต่อมาคำกริยาคุณศัพท์ค่ะเป็นคำกริยาที่แสดงคุณสมบัติหรือแสดงสภาพของคำนามนั่นเองอย่างเมื่อกี้ที่ครูทรายยกตัวอย่างเช่นไปนะคะไม่ต้องมีกรรมตามหลังนะเช่นมีคำไม่กี่คำเช่นคำพวกนี้ฉลาดสวยเก่งดีเชี่ยวชาญแล้วก็สวยงามนะคะเดี๋ยวในครั้งหน้านะคะเดี๋ยวครูทรายจะสอนเกี่ยวกับเรื่องคำกริยานะคะให้ทำแบบทดสอบแต่ว่าแจ้งเด็กๆป.6 ไว้เลยตรงนี้ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวครูทรายจะให้ใบงานไปแล้ว ครูทรายจะงดเรื่องการสอนสดไป1คาบเนื่องจากพรุ่งนี้คุณครูมีประชุมแล้วมันตรงกับคาบสอนสดครูทรายพอดีนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูทรายจะมอบเป็น งานเป็นใบงานให้นะคะเข้าใจไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะคำที่เป็นคำกริยาอาจจะเข้าใจยากหน่อยแบ่งเป็น4อย่าง1กริยาอากรรมกริยาสกรรมนะคะกริยาคุณศัพท์แล้วก็กริยาที่จะต้องเติมเต็มนะคะโอเคมีใครสงสัยตรงไหนไหมให้ครูทรายย้อนตรงไหนไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะเดี๋ยวครูทรายงั้นเดี๋ยวครูทราย stop share แล้วเดี๋ยวเราตัดไปเล่นเกมเปิดภาพต่อนะคะ
เหมือนเดิมไหมคะครู
โอเค
แบบเดิมไหมคะ
จะรีบตอบเลย
แบบเดิมแบบ
คนละแบบสี
จะเอา
เดิมแต่ว่าเป็นอันใหม่นะเดี๋ยวเด็กๆครูทรายขอเวลาแป๊บหนึ่งเหมือนที่บ้านครูทรายน้องทำจานตกหรือไงเดี๋ยวครูทรายเดินไปดูน้องก่อนนะแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งขอ2
ฟอยล์ อ่ะ
นาที
แตกหรือเปล่า
ไม่มีใครเปิดกล้องเลยอ่ะ
ดูดิดูดิดูมันดิดูมันดิดูมันดิโคตรซนเลย
อุ้ย เอ้ยเอ้ย
จุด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 
จุ่ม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 
จุด
อีคนป่าใหม่
ดูนัตตี้ดิ
อี
ดูนัตตี้ดิ
น่ากลัว กลัวมากเลย
มันมีอะไรมาจ้องอ่ะ
แบบ
เฮ้ยเธอทำยังไงอ่ะ
นี่ก็คือเด็กงอน
แล้วตะกี้เธอทำยังไง
เขากดไปที่จุดสามจุดอะ จำจุดสามจุด
ของเขาทำ ของเขาไม่ได้เพราะว่าเขาแบบท้อง
แล้วไงต่อ ถึงแล้วไงต่อ
จุดสามจุด กดไปที่จุดเออครูมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พร้อมนะเดี๋ยวเราดูกัน
ครับ
อืม อันนี้ไปแล้ว อันต่อไป
โอเคเอานัตตี้นี่แหละ
เอาเบอร์ไหนเบอร์ไหน
ครูเชื่อไหมเดี๋ยวหนูก็ได้อีกเอาเบอร์8 เหมือนเดิมค่ะ8เหมือนเดิมค่ะ
8 ค่ะ
โอ้ยเอายากๆหน่อยสิอย่าเพิ่งเอา 8เอาอันอื่นสิ
เอา 9 9 9 9
9 9 มาแค่ขอบจาน
อุ๊ย ไม่เห็น
น้ำจิ้มเจ๋ว
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเจ๋ว
ครูหนูรู้แล้ว มัสมั่นไก่
จางมัสมั่นตอบไปแล้วไง
ครูขอเอาเบอร์ 8
เหมือนนะ
ขอสามสามสาม
เอาสามเพื่อนบอกสาม
เอา3 ก็ได้
สาม
3เห็นแต่ริมห้วย
เอาเจ็ด
เอา7
เจ็ด
เอา7
เฮ้ยมัสมั่นเอาไปแล้วนี่
ครูขาฟอยค่ะฟอยค่ะ
มัสมั่นไก่ มัสมั่น
มัสมั่นไก่ค่ะครู
อะไร
ฮะ
มันสไก่มันสมันปลามันสมันหมู
มัสมั่นไก่
พลอยมัสมั่น
ไม่ใช่มันหมูค่ะครู
โอเค
ฟอย
โอเคจดแล้ว จดคะแนนลงไปแล้วนี่จดคะแนนลงไปแล้วใครตอบได้
อ๋อ
มัสมั่นไก่
เขาตอบไปแล้ว
ไม่เห็นอะไม่เห็น โอเคอ้าวดูต่อดูต่อ
อ้าวเมื่อกี้ครูบอกว่าไม่ใช่ คือว่าไม่ใช่ดีเนี่ยมันสมันไก่
เดี๋ยวนะสีชมพูอ่ะอันนี้เอาไปแล้วโอเค
เอาเบอร์สาม
อันนี้
เอาเบอร์
สาโอ้ยไปแล้วอันเนี้ยอ่ะ
เอาน้อง
อันนี้
น้องชี้เบอร์9ค่ะน้องชี้เบอร์
เอาเบอร์ 7ค่ะ
อ่ะน้องชี้เบอร์ 9 น้องชี้เบอร์ 9อะไรเนี่ย
9 น้องชี้เบอร์ 9
เอ้ยแกงหวาน
แกงเขียวหวานค่ะ ฟอยค่ะฟอยแกงเขียวหวานค่ะ
โอเค
ยังไม่ใช่เขียวหวาน
ไม่แกงเขียวหวาน
แกงพะแนงฟอยแกงพะแนงค่ะ
เอ้ยแกง ครูขา
ไปเก่งมาก
ครูขา
แกงพะแนงค่ะ
ฟอยฟอยเก่งมากแกงพะแนง
ครู
อ้าวครูหนูตอบก่อน
อ้าว
อ่ะใครตอบก่อนใครตอบก่อนฟอยเมื่อกี้
เออ
หนู
หนูไม่ถนัดกินแกงอะครู
หนูว่าใครแต่ต้องให้ต้องเรียกชื่อตัวเองก่อนแล้วค่อยตอบ
เออค่ะครูเออค่ะครู
เออทีหลังเอยต้องบอกว่าเอยแล้วก็
หนูตอบไปแล้ว
แบบเช่นเอยแกงพะแนงค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวคุณใส่
ครูขามันซ้ำนะคะครู
ซ้ำกับเมื่อกี้เหรอ
ได้ทุกอย่างซ้ำหมดเลย
ใช่มาทำ
อันนี้ดูสีซ้ำปะ
อันนี้ซักค่ะอันนี้แกงเลียง
สีเนี้ยโอ้ยเก่งว่ะ
แกง
แกง
เออ
เลียง
เลียงอ่ะครู
อ่ะไปต่อไปต่ออันนี้อีกแล้ว
อันนี้แกงมะแนง
อ่ะมาอันนี้อันนี้
แกงเขียวหวาน
เอ้ย นี่เขียนค่ะนี่หวาน
เอาแปดเอาแปดได้ไหมคะครู
เอาหกค่ะเอา
เอาแปด
อีกแล้วเหรอ
หกค่ะครูหก หก
ครู
เอ้ย
ผัดฟอยครู
กุ้ง กุ้ง
ฟอยค่ะ
ต้มยำกุ้งใช่ไหมต้มยำกุ้ง
ใครตอบใครตอบต้มยำกุ้งเมื่อ
ใส่ไหมต้มกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
กี้
ฟอยค่ะ
นาตาลีต้มยำกุ้ง
หมูค่ะ
ฟอยนาตาล
ฟอยค่ะ ผัดกะหีรี่กุ้งค่ะไอ้ผัดกะหรี่ปูค่ะ
อ้าว หนู
ต้มยำกุ้ง
อ้าวหนูเอาเบอร์หนู
ต้มยำกุ้งนี่ไง
โอ้
เย้
นั่นไงแม่ทายดู
เอาไปต่อ เบอร์อะไรยกเว้นเบอร์แปดยกเว้นเบอร์แปดมันตรงกลางมัน
เอาเบอร์แปดค่ะแปด
เอาเบอร์เจ็ด
เห็นชัด
เบอร์ 9ค่ะ
เจ็ดเจ็ด
เบอร์เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เบอร์เก้า
เจ็ด
เบอร์เจ็ด
ผัดกะเพราหมูสับค่ะฟอยผัดกะเพรา
เอ้ย
ผัดกะเพราหมู
หมู
ฟอย
สับใส่พริก
สับไข่ดาว
ฟอยตอบมาฟอยได้
เพิ่มผง
ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว
นาตาลีผัดกะเพรา
โอเคโอเค
กะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะ
ผัดกะเพราใส่พริกเพิ่มไข่ดาว นาตาลีผัดกะเพรา ใส่พริกเพิ่มไข่ดาว
เขา เขาไปแล้วได้ไปแล้วนาตาลี
อ่าไปต่อนะ
อะไรต้องบอกให้ละเอียดทำ
อ้าวอันนี้อันนี้
เอาเบอร์
เบอร์อะไร
สองค่ะ
เบอร์สอง
สอง
มีเครื่องเคียงด้วย
โอ้
มีผักกาด
เอ้ย
เอ้ยค่ะส้มต
หอมมีเครื่องเคียง
เบอร์9ค่ะ
เอาเบอร์เก้าค่ะ
เบอร์เก้า
เบอร์เก้า เฮ้ย
ผัดไทยค่ะ
เฮ้ย
ำค่ะฟอยค่ะฟอยค่ะ
ฟอยว่าไงฟอย
ฟอยค่ะยำปลาดุกฟูค่ะ
ถูกต้องฟอยบวกอีกหนึ่ง
อะไรอ่ะ
โอ้ยเก่งจังวะนี่
ให้คนอื่นตอบบ้างสิ
ก็ถนัดกินอ่ะนะ
เออฟอยอ่ะ
ก็ได้
ฟอยได้
ยำ
ยำปลาดุก
ห้าหร
ปลาดุกฟู
ฟู
ือเจ็ดหรือแปดไงวะเนี่ย
อ่ะมาสีเหลือง
ให้พวกเองบ้าง
เบอร์อะไร
เออฟอยเรียบเลย
เบอร์7
เอาเบอร์13
เจ็ดและ 13
ถูก อู้นั่นง่ายมากครู
โอ้โหครูขาใส่ไหมค่ะใส่ไหมค่ะใส่ไหมน้ำตกน้ำตกใส่ไหมน้ำตก
ตอบมา อ่ะใส่ไหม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 
ถูกต้อง
น้ำตกใส่ไหมน้ำตก
ไม่เคยกินอ่ะ
อะไรอันน้ำตกสายไหมเหรอ
อร่อยอร่อย
ไม่กิน
อร่อยมาก
น้ำตกใส่ไหมน้ำตกหมู
ค่ะอร่อยมากเลยน้ำอร่อยมาก
อร่อยมากใส่ข้าวคั่วด้วย
ใส่ข้าวคั่วด้วยแซ่บแซ่บ
ไม่เคยกิน
หนูชอบเอาน้ำเอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำนะคุณน้ำสดหมดเลย
อ่า ไปต่อไปต่อไปต่อ
เบอร์
เบอร์เจ็ด
เบอร์อะไร
สอง
เบอร์6
เบอร์หกอ่ะเบอร์หก
เบอร์เจ็ดค่ะ หกกับเจ็ด
เจ็ด
เฮ้ย
ครูขาหนูขอค่ะฟอยค่ะ
เอ้ย
พลอยว่าไง
ผัดไทยค่ะ
ถูกต้องผัดไทย
เออมีมะนาวอ่ะ
ทีนี้ ทีนี้ดิฉันไม่ตอบ ทีนี้ไม่ตอบ
เออ
ผัดไทย
โอ้ มีกุ้ง
ไม่เหมือนผัดไทยเลยนะ
เอาไปต่อ
ไม่ฮัลโหล
เอาเบอร์อะไรเอาเอยบ้างเอย
เบอร์ 10เบอร์ 10บ้างเบอร์ 10
เอยไม่ได้ตอบเลยเอยเอาเบอร์อะไรเอย
เอาเบอร์7ค่ะ
เบอร์7
โอ้ รู้แล้ว
ครูขา
เห็น
อะไรไหมต่อ
หอม
ครูลองเปิดเบอร์8ให้เอาเบอร์6ให้เพื่อนก็ได้ค่ะครู
อ่ะเบอร์6 อ่ะ
พริกกะปิ
เออใครว่านะ
พริกกะปิอะพวก
ใคร
ใหม่
อะไร
นาตาลี
อะถูก
นะกะปิ
น้ำพริกกะปิค่ะครู
ใครตอบใครตอบ
หนู
หนูอะไรล่ะ บอก
มีแต่หมวด
ใคร
ให้แจ้ง
หมู่
ล่ะ
ชื่อ
อาหารเหรอครู
น้ำพริกกะปิค่ะน้ำพริกกะปิค่ะ
สมัย เอา
เอ้ย
โอเค ไปต่อนะ
ส
มีหมวดหมู่อื่น
กะปิ
เพื่อนตอบผมไม่ได้ตอบ
ไหมครูหนูไม่รู้จักอ่ะ หมายถึงก็รู้จักแต่ว่าไม่เคยกินอ่ะ
สมัย
ครูขาขอเบอร์9ค่ะ
เบอร์9
ครูฟอยตอบค่ะ
ยำวุ้นเส้นนาตาลียำวุ้นเส้นนาตาลีค่ะคุณนาตาลี
ครูค่ะวุ้นเส้นค่ะแซมเส้นค่ะ
ฟอยค่ะ ฟอยค่ะโอ
ยำวุ้นเส้นนาตาลียำวุ้นเส้น้นาตาลียำวุ้นเส้นนาตาลียำวุ้นเส้นี
นาตาล โอเคยำวุ้นเส้นถูกไหม ใส่ไหมไม่
อย่าตก
เลยอะใส่ไหม
ถูกค่ะ
ฮะหนอบนะครู
ไม่ได้ยินเสียงใส่ไหมเลยอ่ะ
หนูครูหนูเรียกชื่อก่อนแล้วนาตาลีก็ไปก่อนเลยค่ะหนูก็เงียบเลย
โอ้
อ่ะให้
ครูค่ะมีคนอื่นไหมอ่ะหนูตอบแล้วไม่ได้ยินอ่ะ
มีหมวดหมู่อื่นไหมอะครู
มีหมวดอื่นด้วยแต่ว่าวันนี้เป็นหมวดอาหารไทยก่อนนะแล้วเดี๋ยววันหลังเป็นหมวดอื่น
ฮัลโหลได้ยินเขาไหม
ครูเอาเบอร์10เอ้ยเอาเบอร์4 เอาเบอร์4
อ่ะ เบอร์ 10 เบอร์4
ทุกคนได้ยินไหม
โอ้หนูฟอยค่ะฟอยค่ะ
พลอยว่าไง
ฟอยค่ะ
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ห่อหมกค่ะ
ห่อหมกปอยถูก
เออ
ค่ะ
ต้อง
พ่อหมกโมออกไปฝากว่าอ่ะ ทุกคนได้ยินไหม
ได้ยินชัดเจ๋วเลย
ห่อหมก
อ่ะไปต่อไปต่อ
ห่อหมก
เบอร์3 ค่ะ
เบอร์ 3
เบอร์3
โอ้ยใจตรงกันอีก
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยรู้แล้ว
เอาเบอร์10 เอาเบอร์7ครูค่ะเบอร์7เบอร์7เบอร์
รู้แล้ว
7
7
ครูขาฟอยตอบค่ะ
โยใส่ไหมเลย
เอาค่ะ
ไข่ทอด
ขอค่ะขอลูกค่ะ
ไข่
ขอลูกเขยค่ะ
ใส่ไหมไข่ลูกเขยถูกต้องใส่ไหม
ไฟ
ไข่ลูกเขย
เอออร่อย
ครูก้อยเคยทำครูก้อยเคยทำ
อ่าครูก้อยเคยทำใช่ใช่
ใช่ครูก็คืออร่อยมากเลย
อ่ะไปต่อไปต่อ
ไข่ลูกเขย
ครูก็ทำมา
เบอร์ 8 เบอร์8
ใครรู้สึกไม่มี
เบอร์8 เอาให้ 8
เบอร์8 ไม่ได้ โอเค
ครูขาฟอยตอบค่ะต
แกงจืดค่ะแก้งจืดค่ะแกงจืด
มจืดค่ะ
ต้มจืดต้ม
ฟอยต้มจืด
ต้มจืดใส่สาหร่าย
จืด
ฟอยต้มจืดค่ะ
ต้มจืดหมูใส่สาหร่ายค่ะให้มันละเอียดหน่อยได้ไหม
ต้มจืดสาหร่ายค่ะ
อ่า
ต้มจืดหมูใส่สาหร่ายใส่วุ้นใส่อะไรนะใส่เต้าหู้
เอาฟอยนาตาลี
ใส่วุ้นใส่วุ้นเส้นใส่ผู้
เอยตอบยัง
เออหนู
ใส่
เอย
หนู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 ไม่
เอยตอบยัง
เอ้ยตอบแล้วค่ะเอ้ยตอบแล้วค่ะ
ครูไม่ต้องให้หนูก็ได้หนูไม่ได้ตอบ
เอยอ่ะให้หมดทุกคนใส่ใหม่ด้วยอ่ะให้หมดข้อนี้
โอ้
สุดท้ายข้อสุดท้ายก่อนหมดเวลาเบอร์
วิ
เบอร์7ค่ะ
สอ
เบอร์เกิดค่ะ
ง
7
เบอร์เกิด
ครูขาฟอยตอบค่ะ
ครูตอบค่ะ
ฟอยว่า
นาตาลี
อ้าว
ฟอยตอบค่ะฟ
ตอบค่ะ
ฟ
อยตอบค่ะ
นาตาลีตอบค่ะ
อยว่านาตาลีว่า
พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้ค่ะ
ฟอยตอบพะโล้ค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เฮ้ยแห้งยัง
ทำไม
มันแห้ง
โลค่ะ
มันเก่งอย่างนี้เนี่ยเพราะ
พะโล้ค่ะ
ดอกไอ้นี่แหละ พะโล้ถูกแล้ว
กู จำป่วยกักได้อะ
เออจะเปิดกักได้นะคะ
ใช่ใช่
ไอ้ดอกไม้อะไร
โอเค วันนี้นะคะ
ไปกัก
จดคะแนนให้แล้วอยู่ในนี้เห็นไหมเนี่ย
เย่
ไม่เห็น
เอา
ไม่เห็น
ค่ะ
ไม่เห็นว่าเป็นกระดาษนะคะเออ
ฟิลเตอร์มัน
พี่ค่ะมันถือหมดอ่ะ
ให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ให้ไปทบทวนคำกริยาชนิดต่างๆนะคะ มี4ชนิด1คำกริยาอกรรม2คำกริยาสกรรมคำกริยาที่ต้องเติมเต็มแล้วก็คำกริยาอะไรนะอีกอันหนึ่ง คุณศัพท์นะคะ4อันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆกลับไปทบทวนและเดี๋ยวครั้งหน้าครูทรายให้ใบงานสำหรับวันพรุ่งนี้และครั้งหน้าเรามาทดสอบท้ายบทเรียนจ้าว่าไง
ผู้ชายค่ะ หนูดูคะแนนยังไงอะคะ
เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวลงให้ มันอยู่ในนี้มันอยู่ในกระดาษอยู่เดี๋ยวไปลงใน
โอเคค่ะ
Excel ให้นะคะ
อะค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณ
สวัสดี
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
ค่ะครู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครูค่ะสวัสดีค่ะ
ดีลูก